สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนครับผมตอนแอดกะขิมาให้แนวทาง เลขวิ่งเงินล้านเนาะครับสมๆเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมกะ เข่าซีเนาะครับท่านผู้ชมก็เข่าซี งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เข่าหนึ่งแต่ให้ล่างไปขึ้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งกี่มักบนหรือมักล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แอดก็มาอยู่ที่วังจอกหลอกกี่มัด ตามแนวทางของปูวังจอกหลอกงวดที่แล้วปูว่าเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ล่อปูปูไปอำเภอไชยวานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ปูไปไชยวานไปสั่งของเนาะครับท่านผู้ชม มามุ่งหลังคานี่แหละครับพี่น้องของปูนี่ ก็มาเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แอดก็อยู่สถานที่ อยู่วังจอกหลอกของปูฤาษีวังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ห้วย เอาละได้นี่ เลขวิ่งเงินล้านนี่ นี่นะพี่น้องหลักฐานของเก่า เอฟ ซี ก็เบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งย้อนหลังได้ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหันก็เข้าซีเด้อพี่น้องเด้อเข้าซี งวดนี้บัด ให้ล่างหนึ่ง หนึ่งกับห้าให้เน้นที่หนึ่ง ไปขึ้นบนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านเราก็มาตามกันต่อครับผม อันนี้คือหลักฐานของเก่าแอดก็เขียนให้ไหมเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็เขียน วันที่สิบหก วันที่สิบหก สอง ห้า หก หกเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่ง เลขวิ่งเงินล้าน พี่น้องเฮาสิเอา สิมักบทหรือมักลาง ก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อแต่เพิ่นให้มานี่ก็คือ ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวแต่ว่าไปขึ้นบนก็ถือว่าผิดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาเพิ่มมาตามต่อ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้มาแล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้เน้นที่หนึ่ง ที่แล้วเพิ่นก็ให้เน้นหนึ่ง งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว เลขวิ่งเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็อย่า หามาใส่เด้อพี่น้องเด้อหามาใส่ ได้สามเด้อพี่น้องเด้อได้สาม ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็หามาใส่ สามกับสองครับผม สามกับสอง ให้มาแล้วสามกับสองเด้อพี่น้องเด้อ สามกับสองพี่น้องเฮาได้เลขดีเลขเด็ดมาจากใส่ก็หามาใส่ หามาใส่ได้สามกับสอง คันพี่น้องมัก เอาคู่มาใส่ขีกก็เอาหกมาใส่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเอาหกมาใส่ เอาแปดมาใส่เนาะครับเนาะเอาเลขคู่มาใส่เนาะพี่น้องเด้อ หกมาใส่แปดมาใส่สี่มาใส่ก็แล้วแต่พิจารณาเบิ่ง ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วให้เน้นที่หนึ่ง วันนี้ เน้นที่สอง เน้นสองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้เน้นสองนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่ง สามกับสอง สามกับสองเน้นที่สอง ถ้าพี่น้องมัก ถ้าพี่น้องมักเลขคู่ก็เอาแปดมาใส่มันก็สิเป็นคู่ขีกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หัวหกมาใส่นี่เป็น สามแปดหกสามก็ได้ได้เลขดีเลขเด็ดหามาใส่เลยพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นนี่ ส่วนสองนี่ก็ เอาหาเอาหามาใส่ก็ได้เอาหามาใส่ ถ้ามักเลขคู่ก็เอาแปดใส่เป็นสองแปด ถ้ามักเลขขีกก็เอาหามาใส่ เอาหามาใส่เอาเจ็ดมาใส่เนาะครับท่านผู้ชมแต่แอดก็สิบ่จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเฮามัก ได้เลขดีเลขเด็ดมาจากไสก็หามาใส่ของเพิ่นได้ครับผมนี่ ถ้าจะวิ่ง ให้เน้นที่สองนะครับท่านผู้ชมเน้นที่สองเด้อ สามกับสองเน้นที่สอง แต่ส่วนตัวแอดจับใส่นี่ถ้ามักเลขคีกนี่ก็เอาหาแล้วครับ สามห้าสามหกสามแปดแล้วนี่ ถ้าสอง ถ้าสองมากก็เป็น ถ้าสองมากก็เป็นสองหก สองหกสองเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาหวดวันที่ วันที่สิบวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ความคิดเห็นของพ่อแต้มเซียนไชยวาน
ผมว่า
พ่อแต้มสามกับสองนี่เอาตัวใดมาใส่ บอก เอฟ ซี นะ
หกเจ็ดแปด
ราคาได้ปลดนี่
หกเจ็ดแปด
ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเอาหกเจ็ดแปดมาใส่เลขวิ่งนี่เห็นบ่ หกเจ็ดแปด เนาะฟังเอาได้อพี่น้องเอ้ยพ่อแต้มว่าเอาหกเจ็ดแปดมาใส่ สามกับสอง
ที่ว่ากัน มันไปเคยไปยังไงไปล่างไปบน
ฮะ
ไปล่างก็ไปบน
งวดมือนึงหันอันงวดมือนึงมันนั่นขึ้นแต่ว่าไหล่างนี่มันขึ้นบนนั่นน่ะ นี่นะ มันขึ้นบนแต่ว่างวดก่อนนั่นมันก็เข้าสี่เจ็ดมันก็มันก็สี่เจ็ดก็เข้าสี่ตรงๆเด้
คันไปบนเนี่ยเอา
ก็เข้าสี่
แปดเก้าศูนย์ใช่
ฮะ
แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัวบน
โอ้บนบ่
เออ
วันนี้มาหนึ่งกับห้าวะ
งวดนี้โอ้ยเบิ่งจังไดเดี๋ยวนี้สามกับสอง
ว่าสามกับสองมันสิมานำกันอยู่บ่
บ่ได้บ่มานำกันดิ บ่ได้ว่าให้ซื้อสองสามดิ
บ่แล้วว่าได้ซื้อสองสาม
เออสองกับสามนี่บ่มานำกันดิ สองกับสามบ่มานำกัน
ถ้าถ้าบ่มานำกัน เอาก้อกับเกตไปจับใส่ จบ
เก้ากับเจ็ด
บ่ซื้อเสียใจ
เก้ากับเจ็ดคือว่าจั่งซั่น อันของพ่อแต้มเอาหยังก็ใส่
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
นั่นชนกันที่เก้าเห็นบ่
ก็ส่วนกันที่เก้าแต่ก็สิบ่ลงเด้อให้พี่น้องฟังเอาฟังจากปากพ่อแต้มเอา ก็สิบ่ได้ลง
เมื่อนึงมันก็ได้ศูนย์หนึ่งสองอันนี้
เอาพ่อแต้มเอาพ่อแต้มเอาตัวใดมาใส่ก็
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์เอาแปดเก้าศูนย์มาใส่สามกับสองเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเขียนลงเลยเลขติดหนึ่งแปดเก้าศูนย์เขียนเลขลงแหวนไม่ต้องจับคู่
บ่ต้องจับคู่เขียนไว้บ่
เออเขียนให้เขาเจ้า
เขียนใน เอฟ ซี เบิ่งบ่
เออ
เจ็ดนั่น
ให้จับใส่เอาบ่
แปดเก้าศูนย์มาหนึ่งตัวบนนั่น
อืมเอาอันนี้เป็นรางดิ
ฮะ
อันนี้เป็นรางดิ
ถ้าเป็นล่างเนี่ย
อันนี้เป็นราง รางเอาตัวไหนมาใส่
หกกับเจ็ดใส่
สรุปก่อนหวยลาวออก
หกกับเจ็ด เอออันนี้เป็นราง
อืม
เอาเลขติดรางของพ่อแต้มเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ หกกับเจ็ดหกกับเจ็ดเลขติดรางของพ่อแต้มเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มเอามาให้แล้ว
เน้นเจ็ด
โอ้เน้นเจ็ดพร้อมบ่
เออ
โอ้พ่อแต้มให้เน้นให้เน้นเจ็ดเอาเขาเน้นเจ็ดกับสาม กับเจ็ดสามมันกับเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้
ก็เท่านั้นละ
โอ้ย
อืม
ที่ไปหายังไก่แม่นบ่
แม่น
อืม
เอาจุดใต้ร่มไม้นี่แหละเอาหา
อืม อ๋อให้เน้นที่เจ็ดโอ้ยบ่ต้องไปหาไก่เด้อพี่น้องเขามาเบิ่งส่องเพชรพารวยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องขี่รถขี่ล่าบ่ต้องเมารถเมาล่าไปหาเด้อพี่น้องเด้อ
หาไก่
พอแต้มจัดให้แล้ว
เอาว่าถ้าเขาเจ้าอยากไปไกลนี่
หือ เอาอยากไปไกลก็เสียเงินเสียค่ำอากาศบ่ดีก็เป็นคัดเป็นเป็นไข้เป็นหนาวอีกก็ ยากอีกพี่น้องเอ้ยเมารถเมาล่าไปอีก นี่มาเบิ่งส่องเพชรพารวยนี่พี่น้องเฮาเอ้ย อืมอยากโชคดีอยากมีโชคมีลาภอยากปลดหนี้ปลดสิน
บ่สิบ
เอา ตามนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม